สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel สหายรักทุกท่านสวัสดีคุณผู้ชมที่รักที่อยู่ทางบ้านนะครับสำบายดีทุกผู้ทุกคนพี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้ลุงเตี้ยที่เฮ็ดข้าวสงกรานต์นะครับอ่าภาษาบ้านเฮาเนาะคนสังขบุรีเนาะเขาจะเรียกว่าข้าวสงกรานต์นะครับเป็นบางกลุ่มนะบางบางกลุ่มก็เรียกว่าข้าวแช่นะครับปกติแล้วก็เรียกว่าข้าวแช่นะครับอันนี้ก็วันนี้จะทำข้าวแช่หรือข้าวสงกรานต์นี่แหละครับเป็นเป็นอาหารฤดูร้อนเนาะเดือนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูร้อนเต็มที่แล้วนะครับลุงเตี้ยกับคุณแม่นะครับแม่แม่ของลุงเตี้ยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรคุณแม่นะครับสูตรดั้งเดิมตั้งแต่โบราณนานมาแล้วนะครับดั้งเดิมมาเลยทีเดียวเขาเรียกว่าข้าวอาหารกินแก้ร้อนนะแก้ร้อนในหน้าร้อนนะครับฤดูร้อนจริงๆแล้วข้าวแช่นี่เราจะทำกันช่วงสงกรานต์ นะช่วงเล่นน้ำสงกรานต์ช่วงเดือนเมษาแต่ว่า หน้าร้อนเราทำได้ทุกฤดูนะทุกทุกทุกเดือนเลยครับช่วงเป็นหน้าร้อนเพราะว่าเป็นอาหารเย็นนะครับคนเราต้องทานข้าวแช่เนี่ยมันจะไปช่วย ความเย็นในร่างกาย เครื่องปรุงข้าวแช่นะครับวันนี้ก็ เครื่องปรุงข้าวข้าวแช่หรือข้าวสงกรานต์นี่เนาะ อันนี้อันนี้ปลาเค็มนะครับปลาเค็มหนึ่งสองหัวหอม สามก็มีถั่วถั่วต้มนะครับถั่วเหลืองต้มแล้วก็มีมะม่วงสับ นะมะม่วงสับแล้วก็สามเครื่องนี้ไอ้สี่สี่ชุดนี้จะไปเอาไปคั่วรวมกันนะครับจะไปคั่วรวมกันก็เป็นก็เป็นอาหารข้าวแช่ที่กินกับข้าวนะครับสำหรับข้าวเปล่านะครับเราหุงสุกแล้ว นะหุงสุกแล้วก็ตอนนี้คุณแม่กำลังล้างอยู่นะครับหุงสุกแล้วเนี่ยต้องเอามาล้างน้ำสะอาดอีกทีนะครับแล้วเก็บผึ่งไว้นะฮะผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนั้นเราก็จะตักเอาข้าวเปล่าเนี่ยมากินกับ ข้าวแช่เนี่ยอาหารที่เราผสมเนี่ยนะครับเครื่องที่ผสมนี่เป็นข้าวแช่เป็นเป็นอาหารอีกจานหนึ่งแล้วก็มีข้าวเปล่าใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับก็จะเป็นข้าวแช่ถือว่าเป็นอาหารฤดูร้อนสำหรับพี่น้องชาวสังขบุรีนะครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายลาวเรียกว่าข้าวสงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องชาวภาคกลางเรียกว่าข้าวแช่ นะ อ่า อีกอีกหลายๆภาคนะครับยังยัง ยังติดตามชื่อได้ไม่หมด <laughs> นะสหายอีกสักพักนะครับเราจะปรุงปรุงปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทานจะมาทานข้าวแช่แก้แก้ร้อนในนะครับหน้าร้อนพร้อมๆกับสหายหลักเพื่อเผื่อสหายอยากจะชิมดูมั่งนะครับ อ่าเริ่มปีนี้ปีหกสี่นะครับสตาร์ทแรกเลยครับฤดูร้อนนะครับทำอาหารเย็นนะเรียกว่าอาหารแก้คลายความร้อนได้นะครับข้าวแช่นี่เป็นอาหารเย็น
เอาเอาเอาขึ้น
กำลังผสมเครื่องครับสหายเอ่อข้าวแช่นะครับเมื่อกี้ลุงเตี้ยหยุดไว้แป๊บนึงนี้ตอนนี้มา รวมกำลังตำ ตำเครื่องอยู่นะครับ เครื่อง ข้าวแช่ อันนี้ถั่วกับ ยังก็แม่
ถั่วกับปลา
ป่า
ถั่วกับปลา
อันนี้สูตรสูตรแม่ใหญ่น้อยครับ สูตรแม่ใหญ่น้อย สูตรสูตรแม่ใหญ่น้อย เอ่อข้าวสงกรานต์เด้อพี่น้อง กินข้าวสงกรานต์แล้วเราค่อยเล่นสงกรานต์ที่หลัง ได้หรอบ่ได้ใช่
ตำแหลกหลัง อีกวัน ยังตัว
ทาน ผมจะดังไฟที่
อ๋อ
ไอ้อบ
โอเค
อบไก่
ไม่ไม่ได้กินรอบที่แล้วอ่ะ
อืม
ผมบอกทำน้ำลายไหลอ่ะ เห็นเห็น
อืม
บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่น แอบด่า ใส่อันนี้เข้าไปนะพี่ จะได้อร่อยอร่อย ใส่หน่อยค่ะ
ผสมแล้วก็ที่ไปคั่วเนาะ
สมเราก็ขวาแล้ว
คั่ว คั่วแล้วแล้วก็แล้วสิกินแล้ว
กินละ
อันนี้ปลาป่นอ่ามะม่วงสับ แล้วก็ถั่วเหลืองถั่วต้มนะครับถั่วเหลืองต้มสุกแล้ว แล้วก็มีหัวหอมหั่นแล้วก็จะไปจะไปคั่วกระทะ คั่วให้ สุกก่อน เดี๋ยวแม่ย่ายสิไปคั่วแล้วครับบุญหนึ่ง ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หม้อ อาหารข้าวแช่นะครับอันนี้เครื่องปรุงหัวหอมถั่วเหลือง แล้วก็มะม่วงสับนะครับมีปลาเค็ม นะคั่วคั่วรวมกันก็เป็นเครื่องปรุงนะครับไอ้เครื่องที่จะกินกับข้าวแช่นะครับข้าวนี้ ล้างไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปนะใส่ใส่น้ำในข้าวนะครับน้ำเย็นเราจะลองชิมดูครับว่าจะอร่อยขนาดไหนครับข้าวแช่สูตรคุณแม่นะครับวันนี้
ครับไออยู่นั่นเอง
อ่า เอาละพอก่อน พอละอ่าใส่น้องแว่นด้วย อ่า ตอนนี้ เราจะมาลองชิม นะมากินข้าวแช่นะครับเป็นฤดูร้อนนะครับฤดูร้อนก็ต้องทำข้าวแช่ หรือว่าข้าวสงกรานต์นี่นะครับกินพี่น้องวันนี้น้องเปิงทีมงานครบ วันนี้นะน้องเปิงคุณแว่นนะครับแต่ว่าคุณยายอยู่ข้างนอกอยู่คุณแม่เนาะแม่ลุงเตี้ยสูตรแม่ลุงเตี้ยเนาะสูตรเก่าๆนะครับมาลองดูนะข้าวแช่นี่ล้างนะครับหุงเสร็จแล้วล้างน้ำสะอาด นะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำเย็นนะเติมน้ำเย็นให้น้องเปิงหน่อย ต้องกินต้องใส่น้ำเย็นนะครับไม่งั้นไม่งั้นมันก็ไม่เข้ากันไม่ใช่ข้าวแช่เนาะ
ไม่สดชื่น
อืมไม่ใช่ข้าวแช่น้ำ ข้าวสงกรานต์ หรือข้าวแช่ อ่าหรือมีที่นะ อ่าเปิ้งได้ นะอ่าภาษารามันก็เปิ้งได้เนาะ อ่าภาษากะเหรี่ยงก็มีที่นะว่าเออ
ไม่เท่
อ่า <laughs> อุ๋ยลอกว่าเอ่อเอาคุณแว่น ไปลองเอาน้องเปิง ลองชิมดู อืม อืม เป็นไง เรากิน
เข้ามาก
ได้ข้าวเย็นๆ อืม
ในน้ำเย็นด้วยพี่อร่อยครับ
อร่อยแล้วแว่นเนี่ย ถ้าบางคนก็มีนะเขาใส่อ่าบักมี่น้ำ อืมบักมี่บักขนุนสุก อ่าบักมี่อะไร
ผักตามได้เลยพี่เนี่ย
ได้ถ้ามีผักตามได้เลยนี่ไม่ได้เอาผักมาเอาไม่ทัน
อ๋อ
เอาแค่นี้ก่อน
โอ้แซ่บครับ
ธรรมดามันเอาพริกน้อยเยอะกินกับพริก
ครับแม่
อืม
โอ้ยครับผม
ต้องมีพริกขั่ว
พริกขั่ว
แซ่บแซ่บอร่อยฮะ
อ่าพริกจินดาอะไรเงี้ยคั่วกับน้ำมันแล้วมากัดกรอบๆนะครอบครอบเลย อันนี้อันนี้เราคิดว่ามีพริกกันแล้วกัน
บ่มีแล้ว
<laughs> เพื่อนเดี๋ยวทานด้วยกัน อืม ได้นะ
ปิดคลิปปิดคลิป
แซ่บหลายพี่น้อง สหายรักครับผมกินข้าวสงกรานต์น้ำกันเด้อสุภูทุกคนพี่น้องเอ้ย ข้าวแซ่ข้าวสงกรานต์เนาะ ขอบคุณ สหายรักที่อยู่ทางบ้านนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่รักทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน นะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ลุงเตี้ยกดติดตามลุงเตี้ยตามมาตลอดนะครับ ถ้าติดตามลุงเตี้ยทางเพจลุงเตี้ยก็การเดินทางที่ไม่สิ้นสุด นะครับคุณผู้ชมที่รักครับขอขอบพระคุณมากครับผมโอสุรใสครับสวัสดีครับซ้ำบายดีสุปูสุคนพี่น้องครับผม กินข้าวน้ำกันครับ ข้าวแซ่ข้าวสงกรานต์นี่แซ่บไร อือฮึ เสียงสดดังโปกมึงวะ มาแมนมา สวด อืม ได้อยู่
โอ้โหได้เลยพี่
เปรี้ยวกว่านี้สักหน่อยนะ
ผมผม
เปรี้ยวอย่าง
ผมกินมาหลายที่นะแม่นะแต่ว่ามันไม่ใช่รสชาติเนี้ย
เป็นไง อืม
เออครับ
จะไม่เหมือนกันหรอกบางที่ทำ
ครับผม
บางที่ทำหนักน้ำมันเกิน